แค่พร้อมกันครับ ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me อย่ามาเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah yeah อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me อย่ามาเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me อย่ามาเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah yeah Fire boy, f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 ire boy, yeah yeah กลับบ้านแล้ว จบแล้ว ไปแล้วเนี่ย บ๊ายบาย ถ้าจะร้องเพลงใหม่จะมีคนช่วยร้องไหม ร้องเป็นหรือยัง ไม่เชื่อไหนร้องให้ฟังก่อน เอางั้นร้องด้วยกันครับ เสนอตัว เธอนั้นโดนจริงอยากจะอีกนานไกลยังก็ไม่สนเธอสนเธอ เธอนั้นโดนใจมากกว่าใครใครใครที่ฉันพบเจอพบเจอ หัวใจเธอมีที่ว่างแค่ไหน กว้างมากพอจะใส่ฉันได้หรือเปล่าจะไม่มีใครและจะอยากมีใจ หรือเปล่า ถ้าชอบถ้าชอบเธอจะลังเลลังเลลังเลไม่ได้ถ้าชอบถ้าชอบก็แค่เข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆอยู่ได้แค่แน่แน่แน่นิดมีเวลาให้เธอเธอแค่นี้ If you wanna let me know Ooh ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine ถ้าเธอยังไม่มีใคร ฉันขอเสนอตัว หยุดเธอเป็นที่พร้อมสุดๆอาจจะคิดอะไรจุดๆและสุดๆฉันมันเป็นเรื่องสนุกถ้าเธอไม่พูดก็หยุดอยากให้เธอ เธอมาฉันก่อนชอบแบบไหนแล้วฉันจะบอกคิดว่าเธอก็ดูกันออกว่าจริงๆไม่ใช่แค่หยอกถ้าชอบถ้าชอบจะลังเลลังเลลังเลไหมจ๊ะถ้าชอบถ้าชอบก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆอยู่ในเกมนานนานนานนิดมีเวลาให้เธอทำแค่นี้ If you want me let me know Ooh ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัวเธอจะไม่ค่อยไงฉันไม่รู้จะไม่เธอเธอนั้นจะรู้ I stay back behind you รู้ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว
เสียงมาเสียงมา ไม่ให้ไป
อยู่นี่เลยเหรอ
ไม่ให้ไปได้ไหม
ได้สิ
สัมภาษณ์บนเวทีหรือตรงนี้ ตรงนี้เลย
ตรงนี้นะ
เฮ้ย นี่ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จริงๆ ไม่อยู่ในสคริปต์จริงๆ ว่าจะมีเพลงเสนอตัว
มีเพลงเสนอตัว
นี่ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกครับครั้งแรก
แล้วทุกคนร้องได้หมดเลยอ่ะ เก่งมากทุกคน และที่เก่งกว่าคือพีพีนี่แหละ ไม่รู้เลยว่าป่วย เมื่อกี้พี่เฉลยไปด้วยว่าเราป่วยนิดนึง
อ๋อเหรอ
โอ
พี่แบมบอกเหรอครับ
้ top form แม้ top form เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากโอ้โหเสนอตัว เดี๋ยวเราเสนอตัวให้กับใครอ่ะ
เสนอตัวเองเนี่ย เป็นพรีเซนเตอร์โค้กขอเสนอตัว
เป็นแล้วไง
เป็นแล้วอ๋อเป็นอยู่แล้ว
เราเราเป็นสมาชิกครอบครัวโคคาโคล่าแล้ว
ครับผม
แต่หมายถึงแบบเสนอตัวให้กับใครอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็เสนอตัวแบบให้กับคนที่เรารัก
แล้วคนนั้นเขารักเราด้วยใช่เปล่า
ก็ต้องไปถามเขา
งั้นไปพบกับเขาเหรอไม่ใช่นะไม่เอาโอเคโอเคฝากฝากถามหลังไมค์แล้วกันเนาะ
อ่าได้ครับ
ใครอ่ะ เออ ยังไม่รู้เลยใช่ เออไม่รู้
อะไรนะฮะ น้องเอ น้องเอเอวงบาส
เนอะโอ้น่ารักมากๆ พีพีรู้สึกไงบ้างทุกคนมากันเยอะขนาดนี้แล้วก็ร้องเพลงใหม่เราได้ด้วย
ดีใจครับ ดีใจมากๆ เพราะว่าโปรเจกต์เพลงนี้พีตั้งใจมากๆ แล้วก็ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจมากๆครับผม วันนี้เป็นวันแรกที่ได้มาร้องแบบแบบกับทุกคนตรงนี้ แล้วก็จริงๆแบบเหมือนเป็นเป็นเป็น moment ที่ประทับใจของพีมากครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
Oh baby, you so fine.
I wanna make you mine.
น่ารักสุดๆเลย เนี่ย โอ้โห เฮ้ย บรรยากาศแบบนี้อยากให้พีพีได้เก็บภาพบรรยากาศนี้กับทุกคนได้ไหมเนาะเนาะเนาะเรามาถ่ายรูปรวมกันดีกว่า
ได้ครับได้เลยครับ ได้เลยครับ
ได้ไหมครับ เชิญเลยเชิญเลย คุณพี่ช่างภาพจากจากฝั่งนี้มาใช่ไหมครับ อ๋อ ขอขอขอเป็นเข้าฝั่งนี้เนาะ ได้เลย
เข้ามาฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
คุณพี่ช่างภาพตรงไหนดีฮะ พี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 อยู่ตรงไหนดี
ตรงนี้ไหมฮะ
โอ้ยร้อน ร้อนเหรอร้อนร้อนร้อนใช่ไหมร้อนเนาะร้อนเนาะอากาศร้อนมากช่วงนี้มีนาเนาะเออ
ตรงนี้ครับ
โอเค เชิญเลยครับ เชิญเลยอื้อหือเสนอตัวเลย เปิดอย่างยิ่งใหญ่ครับวันนี้ Coke Zero Tastival ครับ วันนี้วันแรกเลยนะ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาห้ามพลาด สาม วันเต็มเริ่มวันนี้ ไปจนถึงวันจันทร์เลยนะ นี่ อย่ามาทำตาเจ้าชู้ได้ไหม ขอเวอร์ชั่นทำตาไม่เจ้าชู้ได้ไหม เอ้ยน่ารัก น่ารักมาก น่ารักมาก แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอสัญญาณจากทีมงานว่าเก็บได้ครบแล้วเนาะ และเห็นว่ามีกล้อง กล้องด้านบนด้วย อีกช็อตหนึ่งช็อตนี้เห็นทุกคนเลยเพราะว่าพี่ช่างภาพอยู่บน ด้านนี้เลย สูงมากเลย เห็นทุกคนเลยนะ พีพีครับ ได้แล้ว นี่เลย ทุกคนครับกดหันมาภาพไปลึกกันด้วยได้ไหมหันหันหันด้านนี้ด้วยได้ไหมฮะ เอางี้ เราอะถือมือถือไปฝั่งนู้น แต่เราหันไปด้านนี้ได้ไหมอ่ะฝืนๆหน่อย <laughs> รบกวนหันมาทางรถไฟฟ้านิดนึงนะตรงนี้นะอ่านี่เลยคุณพี่ช่างภาพอยู่ตรงนี้เลยนะครับคุณพี่ช่างภาพอยู่ตรงนี้เลย มา อุ้ย อุ้ยใครที่ดูผ่านทางไลฟ์นี่คือแบบพิเศษสุดๆนะฮะซูมเข้าไปนี่ครับ น่ารักสุดๆเลยสมาชิกครอบครัว โคคาโคล่า PPKritt เรียบร้อยแล้วปรบมือดังๆให้กับ PPKritt ด้วย น่ารักสุดๆเลย ให้น้องไปพักผ่อนก่อนนะ
เบรกเบรกเบรกขอวิดีโอช็อตหนึ่งขอวิดีโอช็อตหนึ่ง
อืม bye bye นะ <laughs> ยังยัง ยังยัง
วิดีโออยู่ไหนอะ เอาโป๊ตดันโป๊ตเข้ามาเลย
อ่าถ่ายจากด้านหน้าไปบ้างโอเคถ่ายจากด้านนี้ไปบ้าง
เอาหันเข้าลูกท็อปเอาหันเข้าลูกท็อป
อ่ะทุกคนเสนอตัวเข้าไปอยู่ในเฟรมนะฮะ อ่ะมีคนบอกเสนอหน้าเลยเหรอฮะอ๋ออาจจะไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่นะฮะเอาเป็นเสนอตัวแล้วกันนะครับเออเข้าไปอยู่ในเฟรมกันนี่ อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เออ โห โห อร่อยจัดชัดป่ะ ชัดป่ะทุกคนชัดป่ะ น่ารักชัดป่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว Hashtag Coke Zero Tastival นะทุกคน Hashtag Coke Zero X โอ้ย Fire Boy ของเราโอ้โห damage รุนแรงอืม อีกรอบอีกรอบได้หลายๆรอบเลยพี่หลายๆรอบเลย พี่พี่หันมา นี่ ไปจริงๆแล้วนะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับความน่ารักหายไวๆนะ ไปจริงๆแล้วนะเอายังอีกอีกสักช็อตโอเคฮะ <laughs> มามา เลิศ รองเท้าน่ารักมากขนฟูมาก <laughs> น่ารักทุก item เรียบร้อยนะขอบคุณมากครับเนอะให้น้องไปพักผ่อนนะทุกคนนะ lovely ส่งเสียงกรี๊ดดังๆ PPKritt เราปิดงานแบบนี้ได้ปะได้ไหมฮะอ๋อเหรอ